คุณผู้ชมครับและแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่มีเรื่องราวของลอตเตอรี่อยู่ในมือ แล้วไม่ถูกรางวัลหลายๆคนทำไง
ค่ะ ค่ะ
ฉีกทิ้งขยำทิ้ง
ไม่ อย่าเพิ่งทิ้งนะ
อย่าทำแบบนั้นนะฮะเพราะลอตเตอรี่ของคุณเนี่ยมีค่านะครับ
ห้ามนะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือย้อนกลับไปครั้งที่แล้วเราพาทุกคนไปให้โชคที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมครั้งนี้ไปกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับกับร้านดีจังทุกอย่าง
ค่ะ
ยี่สิบ นะฮะ
ค่ะ
ก็เขาก็มีการบอกนะครับว่าที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยแจกหนักถึง ห้าร้อย ชิ้นหนึ่งใบหนึ่งชิ้น ห้าร้อย ชิ้นก็คือ ห้าร้อย สิทธิ์นะครับก็สามารถไปใช้สิทธิ์กันได้เลยทั้ง
ค่ะ
ห้า สาขานะครับที่จังหวัดภูเก็ตดังนี้เลยครับ
ค่ะ ก็จะมี ห้า สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกก็คือสาขาวิลล่าสามค่ะ
อืม อื
นะคะแล้วก็สาขากวางตุ้งนะคะ
ม
ใครอยู่แถวนั้นไปได้นะคะ
เนาะใครอยู่แถวๆนั้นเนี่ยก็ไปกันได้เลย
มีสาขาสามกองค่ะ สาขาโรงไฟฟ้า แล้วก็สาขาโบ๊ทพลาซ่านะคะ
อืม
ห้าร้อย ชิ้น ห้าร้อย สิทธิ์ด้วยกันก็คือสลากหนึ่งใบ
ครับ
คุณสามารถนำไปแลกของได้ หนึ่ง ชิ้นต่อหนึ่งคนนะคะ
อืม
ต่อหนึ่งคนนะคุณผู้ชม
อืม
นะคะ ก็คือมี ห้าร้อย ชิ้นก็ ห้าร้อย สิทธิ์ก็กระจายกันไป
คือต้องบอกเลยว่าชาวพี่น้องภูเก็ตนะฮะก็ไปใช้สิทธิ์กันได้นะครับอย่าทิ้งนะฮะของในมือคุณเนี่ยสามารถไปแลกของได้นะครับอ่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
นะคะ อืมค่ะ ค่ะ